นี่นะคะอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้หน้าก็จะเริ่มแบบแห้งแล้วเพราะว่า เราอาบน้ำล้างหน้าเสร็จมาสักพักหนึ่งเราก็ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมมันก็จะเริ่มแบบแห้งก็คือเนี่ยหลังจากใช้ สบู่ล้างหน้าเสร็จหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมีความแตกต่างกับเวลาที่เราลงตัวบำรุงนะคะ ค่ะประจำก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะตอนนี้ก็จะเป็นแต่ เซรั่มณัชชาเท่านั้นนะคะแล้วก็อาจจะมีบางวันช่วงนี้ที่ใช้แบบตอนกลางคืนก็คือจะใช้แฮวอนร่วมด้วยนะคะหลังจากที่ลงเซรั่มแล้ว พอลงเซรั่มไปแล้วใช่ไหมคะจากหน้าที่มันรู้สึกว่าแบบ มันแห้งอ่ะ มันแห้งเพราะน้ำมันระเหยหมดอ่ะ ก็จะผิวดูชุ่มชื่น ขึ้นมาทันทีนะคะจากนั้นเราก็นวดไป คือเป็นคนที่นวดแล้วบางทีก็นวดแบบใช้เต็มมือเลยนะ คือมันมันมือดีอ่ะ คือถ้าใครหยดเซรั่มเยอะก็จะต้องใช้เวลานวดนานสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า กว่ามันจะซึมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็อาศัยว่าหยด ไปหลายๆรอบก็ได้อย่างเงี้ยถ้ามีความรู้สึกว่าแบบอขออีกนิดนึงอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่สำหรับวันธรรมดาแบบนี้พี่ก็รอบเดียวก็พอแล้วค่ะเพราะเมื่อกี้ก็หยดไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก่อนที่ Miracle Cream จะมานะคะวันนี้จะใช้นี่ร่วมด้วย แฮวอนนะคะ ก็ถ้าใครจะใช้ร่วมกับ Miracle Cream ก็คือ ลงเซรั่มก่อนแล้วก็ พอนวดเสร็จก็ตามด้วย Miracle Cream แล้วก็เหมือนกันนวด อันนี้พอลงแฮวอนก็จะรู้สึกแบบนุ่มหน้าขึ้นมาอีก ปกติมันก็นุ่มอยู่แล้วนะ แต่พอลงแฮวอนเนี่ยมันก็จะนุ่ม เดี๋ยวไว้พอมิราเคิลครีมมาเราก็จะลองนวดให้ดูว่า ความนุ่มมันก็แบบฟินเหมือนกันไหม เพราะว่า ต้องบอกว่าปกติเอ่อรอบที่แล้วที่ได้ลองมิราเคิลอ่ะมันนิดเดียวอ่ะ เราก็จะไม่ได้อยากใช้เยอะๆอะค่ะ เดี๋ยวรอให้มันของมาเป็นกระปุกกันนะ แม่จะโบกให้ดูเลยค่ะ อืม คือนวดไปเถอะค่ะหน้า พอนวดแล้วมันก็ดีกว่าเราแบบจะแค่แบบเนี่ยทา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 เห็นบางคนทาแค่เนี้ยมันก็รู้สึกแบบแหมอยากจะไปนวดให้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย นวดมันกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นใช่ไหมคะแล้วแล้วยีนวดแบบนี้นะเชื่อไหมว่าบางทีอ่ะคือเราอ่ะชอบเป็นสิวแบบ เหมือนเม็ดข้าวสารบริเวณเนี้ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นรอยๆนะคือมันจะชอบขึ้นตลอดขึ้นอยู่ตลอด แล้วก็โอกาสที่มันจะหลุดออกไปเองอ่ะมันจะแบบช้ามากนะคะแต่ว่าพอการที่เรานวดกระตุ้นอยู่เงี้ยมันก็เหมือนค่อยๆดันอ่ะโดยที่เราไม่ต้องแกะ แล้วก็ปล่อยมันไปอะค่ะคือมันขึ้นอะมันก็ขึ้นไป มันเป็นเม็ดข้าวสารแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนไขมันอะ ไขมันอะคือบางทีเคยไปเค้นแล้วมันก็จะเป็นรอยแดงๆอะไรอย่างเงี้ย หลังๆก็แบบพยายามที่จะไม่เค้นนะคะ เห็นไหมหน้ามันก็จะแบบชุ่มชื่นขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย ดีขึ้นไปอีกทวีคูณนะคะคือถ้าของดีๆนะใช้ใช้ไปมันก็ยิ่งดีกับผิวเราใช่ไหมยิ่งถ้าผิวเราไม่ได้แบบมีปัญหาว่า ต้องใช้นู่นใช้นี่ก็ไม่ได้ผิวแพ้ง่ายอะไรแบบเนี้ยนะคะ พี่ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะ อืม